จบลงไปแล้วกับการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรายการ SAT-GPS Junior Tour 2025 สนามแรกที่สนามกอล์ฟ Lake View Resort and Golf Club จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 21-23 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยนักกอล์ฟที่ชนะใน Varsity Division ทุกรุ่นจากทุกสนามจะได้สิทธิ์ไปร่วมแข่งขันรายการ FCG Callaway World Championship ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้นักกอล์ฟฝีมือดี 30 คนที่ทำคะแนนสะสมสูงสุดตามเงื่อนไข จะได้สิทธิ์เข้าร่วมพัฒนาฝีมือใน SAT GPS Junior Golf Camp หลังจบฤดูกาลอีกด้วย สำหรับการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ดิวิชั่นดังนี้ Varsity Division อายุ 12-14 ปี และ 15-18 ปี ทั้งชายและหญิง แข่งขัน 3 วัน 54 หลุม และ Junior Varsity Division อายุ 12-14 ปี และ 15-18 ปี ทั้งชายและหญิง แข่งขัน 2 วัน 36 หลุม และจะใช้ระบบ Re-ranking ในการเลื่อนระดับนักกอล์ฟตามผลงานเพื่อสร้างการแข่งขันที่ยุติธรรม หลังจบการแข่งขันทุกๆ 2 สนาม สรุปผลการแข่งขัน Varsity Division ทุกรุ่นดังนี้ รุ่น Varsity Girl อายุ 12-14 ปี กัญญภัค ธนธัญญา ทำสกอร์รวม 3 วัน 9 โอเวอร์พาร์ รุ่น Varsity Girl อายุ 15-18 ปี รุ่นนี้สู้กันอย่างสนุกเป็นการแย่งแชมป์กันระหว่าง กชกร นิ่มนวลกับฐิติรัตน์ ศิลาคำ ทำสกอร์รวม 3 วันขึ้นมาเท่ากันที่ 10 โอเวอร์พาร์ จึงต้องตัดสินแชมป์ด้วยการเพลย์ออฟในหลุมที่ 1 โดยกชกรทำอีเวนพาร์จึงเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ และคว้าแชมป์ไปครองในที่สุด รุ่น Varsity Boy 15-18 ปี หลุยมหากาฬรักษาตำแหน่งผู้นำจากรอบแรกจนจบรอบสุดท้าย คว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์รวม 2 โอเวอร์พาร์ สรุปผลการแข่งขัน Junior Varsity Division ทั้ง 4 รุ่นดังนี้ รุ่น Junior Varsity Girl อายุ 12-14 ปี ภักษินีสิริสวัสดิ์คว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์รวม 25 โอเวอร์พาร์ รุ่น Junior Varsity Boy 12-14 ปี ลัทธนนท์นิ่มนวลคว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์รวม 5 โอเวอร์พาร์ รุ่น Junior Varsity Girl อายุ 15-18 ปี พิลาสินีสิริสวัสดิ์ทำสกอร์รวม 21 โอเวอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง รุ่น Junior Varsity Boy อายุ 15-18 ปี นันทเดชชลดีไพศาลทำสกอร์รวม 16 โอเวอร์พาร์คว้าแชมป์รุ่นนี้ไปได้ สำหรับการแข่งขันกอล์ฟรายการ SAT-GPS Junior Tour ครั้งที่ 2 จะทำการแข่งขันในวันที่ 4-6 เมษายนนี้ ที่สนามกอล์ฟปาล์มฮิลล์กอล์ฟคลับแอนด์เรสซิเดนต์จังหวัดเพชรบุรี นักกอล์ฟและผู้ปกครองที่สนใจ สามารถดูรายละเอียดและสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ที่ www.gpsjuniortour.com หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Line Official Account @gpsjuniortour